ใกล้จะวันคริสต์มาสแล้วนะคะ พี่ๆมีของขวัญให้กับตัวเองหรือยังคะ หนูแนะนำนี่เลยค่ะ10ล้อของเรา ISUZU GXZ 360 แรงม้าปี 64 ค่ะ ปีใหม่ๆเลยนะ นี่นะคะสวยๆเลยค่ะพี่ตรงกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมค่ะพี่ นี่นะคะ ดูเลยว่าใหม่ขนาดไหนนะพี่เลี่ยมๆเลย ตัวนี้เป็นตัว10น็อตแล้วนะคะพี่ยางไปดูภายในกันค่ะ คันนี้นะคะมาอยู่ที่130,000เองค่ะ ถือว่าไม่มากไม่สูงนะคะ กลางๆเลยค่ะ นี่จะเป็นตัวคลัตช์ของเขานะคะ เป็นคลัตช์แห้งแผ่นเดียวค่ะ มีสปริงตัวหนอนเนาะ ส่วนอันนี้เป็นเบรกนะคะ เป็น full air เบรกลมล้วนวงจรคู่แยกหน้าหลังค่ะ ซึ่งจะมีความปลอดภัยมากกว่าตัวเบรกปกตินะคะ ที่นั่งของคนขับนะคะ จะเป็นแบบเบาะลมค่ะพี่ปรับตามน้ำหนักของตัวเองนะคะ ซึ่งจะทำให้สบายขึ้นแล้วก็ไม่เมื่อยในเวลาขับรถค่ะ นี่ก็จะเป็นภายนอกของเขานะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบปั๊มแรงดันสูงค่ะ นี่นะคะจะเป็นท่อของเขานะคะ แบบชี้ฟ้าเท่ๆเลยค่ะพี่ขา แรงบิดสูงสุดของเขานะคะ อยู่ที่ 1,422 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว นี่ก็จะให้พี่ชมเลยนะคะว่ามันใหม่เอี่ยมขนาดไหนเนาะบางคนเขายังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ ไม่มีแตกแน่นอนนะพี่นะ นี่ยางลึกล่องเต็มทุกอัน สีกระทะล้อนี่ก็ สวยๆเลยพี่ คันนี้นะคะบรรจุน้ำมันได้ถึง 370 ลิตรกันเลยทีเดียวถือว่าถังใหญ่มากๆเลยค่ะพี่ คันนี้นะคะหนูเปิดอยู่ที่ 2,150,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าพี่คนไหนสนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 081-373-9793 ได้เลยค่ะ ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ เราลดรับสต็อกทั้งลานเลยนะคะ ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ KUM ซื้อขายครบจบในที่เดียว แล้วเจอกันนะคะ